เอาละครับตอนนี้อยู่กับ2วัยรุ่นโยซับโย
โย่เออ
โย นะฮะในช่วงนี้ครับ Question Share นั่นเองครับช่วงนี้นะเห็นกล่องแบบนี้ชัดเจนครับ เรามาขอร่วมบริจาคกันด้วยนะฮะสำหรับการสมทบทุนนะครับ
เฮ้ย
เปิดห้องเมื่อน้องขอ <laughs> ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่แล้วพี่แท็ก
เรามีกล่องไว้ทำอะไร
อันนี้แสดงความคิดเห็นพี่
ครับ
ไม่รู้ว่ากล่องนี้ไม่มีเรื่องเพศหรือเปล่าเพราะว่าผมเห็นแต่โรงเรียนผมนี่
ไม่หรอกจริงๆแล้วมันมีหลายๆเรื่องแต่เราเนี่ยถ้าไปหาคำถามเนี่ยจะได้แต่เรื่องเพศ
เจนจัด
ดังนั้นวันนี้เนี่ยขอคำถามที่มันหลากหลายหน่อยไม่ว่าเป็นคำถามเกี่ยวเรื่องความรักการอกหักอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อ
เรื่องของอกหักก็ดีเหมือนกันผู้หญิงอกหักอะไรเงี้ยให้มาปรึกษาพี่เยอะๆ
อ่า
พี่จะคอยดามหัวใจให้เอง
ไม่ใช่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 
<laughs> เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปตามหาคำถามดีกว่าพร้อมไหม
พร้อมครับ
โอเคงี้เดี๋ยวไปกันดีกว่า
พี่แท็กไม่ต้องพี่แท็ก
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผมจัดการเองพี่แท็กแก่แล้วอยู่นี้ได้เฉยๆเดี๋ยวผมหนุ่มๆนี่
เอาเหรอ เฮ้ยต้องให้วัยรุ่นใช่ไหม
ลุยเองอ่ะแน่นอน
โอเคเดี๋ยวพี่นั่งตะบันน้ำกินแถวนี้นะ
ตามสบาย
โอเคไปโอ้ได้เรื่องไหมเนี่ย
น้องครับวันนี้พี่จะมาขอความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องความรักการเรียนการงานอะไรก็ได้ครับน้องๆเพราะวันนี้หมอโอตอบทุกคำถามน้องๆช่วยเขียนคำถามกันคนละหนึ่งคำถามนะครับ
เราไปอยู่ด้วยกันนะครับกับรายการ Rama Teen Share นะครับช่วงนี้ก็คือ Question Share นั่นเองนะครับผมหลังจากที่ผมนะฮะได้ส่งนะฮะเรียกว่าตัวเมฆขิงๆนะฮะเป็นหน้าตาสไตล์เกาหลีนะครับได้ไปหาคำถามนะครับจากเพื่อนๆน้องๆแล้วก็สมาชิกในโรงเรียนนี้แล้วเป็นไงบ้างครับพีครับ
โอ้ยมันมากครับทุกคนให้ความตอบรับอย่างสุดยอด
ทุกคนแบบว่าเขียนคำถามมาเยอะเลย
แน่นอนครับแน่นอน
นะครับผมขอบคุณด้วยแล้วกันครับสำหรับเมฆขิงๆตอนนี้นะครับเรานะครับมีผู้ที่สามารถตอบทุกคำถามได้นะครับสำหรับเรื่องของวัยรุ่นมาพบกับน้องๆกันด้วยนะครับดังนั้นครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับอาจารย์แพทย์หญิงจิราพรอรุณากุลนะครับกุมารแพทย์นะครับเวชศาสตร์วัยรุ่นโรงพยาบาลรามาธิบดีครับ สวัสดีครับ หรือเรียกสั้นๆว่าหมอโอนั่นเองนะครับผมโอ้โหหมอโอยังสวยยังแบบว่าวัยรุ่นอยู่เลยนะฮะ
ค่ะ โอ้โห เลยมานานแล้ว
ครับผมไม่น่าทำไมถึงตอบปัญหาวัยรุ่นได้นะครับ
ค่ะ
นี่ครับผมแนะนำให้รู้จักหน่อยครับชายพีครับเป็นน้องคนเล็กของ
ค่ะ หม่อมจุฑาเทพ
สุภาพบุรุษพุทธิพฤกษ์นะครับผมนะครับเขาไปรวบรวมคำถามมา
ค่ะ
คือดูจากหน้าเขาเนี่ยอาจจะเป็นคำถามเกี่ยวเรื่องเพศล้วนๆแต่ไม่ครับวันนี้ครับพีบอกว่าเขาจะสลัดคราบความเป็นประธานชมรมเรื่องเพศไปหาคำถามเกี่ยวเรื่องของความรักเรื่องของแฟนเรื่องของวัยรุ่นทุกคำถามเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ครับผม
ชายพีครับจัดมาหน่อยครับคำถามแรกเลยครับ
ครับคำถามนะครับ เพื่อนของหนูเป็นคนที่พูดตรงมาก บางครั้งเป็นคนหยาบคายและอีกคนเป็นคนที่โลกสวยไปบ้างค่ะ หนูไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ คุณหมอว่าเพื่อนแบบไหนที่คบ แล้วดีกว่ากันคะ
อ๋อ
หมอโอครับ
มีสองแบบ
ใช่
จริงๆคนที่ตรงไปตรงมาเนี่ยจริงๆก็น่าคบนะคะแต่ว่าคือเวลาที่เขาคิดอะไรแล้วเขาแสดงออกเนี่ยมันก็ทำให้เราอยู่แล้วเราก็สบายใจไม่ต้องมาคอยคิดเยอะว่าเอ๊ะพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงเนาะแต่ว่าการตรงไปตรงมาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าต้องหยาบคายนะคะการเป็นคนตรงๆก็ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดหยาบคายมันตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องแยกกันนะคะแต่ว่าคำว่าโลกสวยเนี่ยคือไม่แน่ใจว่าน้องเขาหมายความว่ายังไงเนาะแต่ว่าทำไมถึงว่าคนที่แบบอาจจะมองอะไรในแง่ดีเนี่ยจริงๆเพื่อนแบบนี้
ครับ ฮะ ครับผม ฮะ
ก็ไม่เลวร้ายนะคะมันทำให้คนที่อยู่ใกล้ก็ไม่เป็นทุกข์มากแต่ถ้าเป็นคนที่โลกสวยคืออะไรก็แบบโอ้ดีไปหมดอ่ะบางทีอยู่แล้วบางทีอาจจะเหนื่อยไปหน่อย
ครับผม ฮะ ครับผม
เพราะฉะนั้นก็หมอคิดว่าเวลาจะเลือกคบเพื่อนเนี่ย ก็ดูแล้วกันว่าเราอยู่กับใครแล้วเราสบายใจนะคะถ้าอยู่กับคนที่ตรงไปตรงมาแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจอยู่กับคนที่โลกสวยส่วนหนึ่งบางทีเรามีปัญหาเรารู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วเราก็สบายใจขึ้นหมอคิดว่า
ครับ
เวลาที่เลือกคบเพื่อนเนี่ยมันไม่ต้องเป็นแบบ0กับ1 อ่ะหรือ0กับ100 เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะ
อ๋อ
อยู่กับคนนี้50อยู่กับคนนี้สัก60
ครับผม
นะคะก็คือแบ่งๆกันเนาะมันก็เลือกคบได้คบในบางส่วนที่เราชอบ
ฮะ ดังนั้นนี่ต้องเลือกคบดีๆแล้วกันนะครับทุกคนมันมีข้อดีข้อเสียอยู่แล้วแต่ที่มีมากที่สุดคือข้ออ้างนะฮะโอเคนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาขอคำถามดีกว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่มีปัญหาอยากจะถามหมอโอนะครับอ้าวยกมือเลยครับ แน่นอนครับ พี่จะไปหาเนื้อคู่ก่อนนะครับ ปรบมือให้น้องหน่อยครับ มีคำถามอะไรเหรอครับ
คือว่าแบบเวลามาโรงเรียนเนี้ยต้องแบบมัดผมตึงทุกวันเลยอะคือกลัวว่าผมมันจะร่วงง่ายหรือเปล่าคะ
อ๋อแม่มองหน้าน้องแล้วเหมือนป่าดงดิบนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับยิ่งมองยิ่งหลงนะครับผม
ตลอด
ตลอดตลอด
นะครับหมอโอครับคำถามนี้ทำไงดีครับตอบยังไงดีครับ
ค่ะ ก็จริงๆการดึงรั้งผม ที่ทำให้ตึงเกินไปเนี่ยเป็นสาเหตุของผมร่วงได้นะคะเพราะว่าผมเหมือนกับที่ถูกดึงรั้งไปเนี่ยก็จะทำให้รากผมไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราก็มัดเวลาที่มัดผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องมัดซะจนตึงจนรู้สึกเจ็บหนังศีรษะนะคะก็คือแค่รวบนะคะให้มันพอเหมาะนะคะอย่าไปรัดตึงมากเพราะว่าจะทำให้ผมร่วงได้ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะเพื่อนเพื่อนรักแฟนมากเราควรที่จะตักเตือนเพื่อนแล้วบอกเพื่อนหรือควรอยู่นิ่งๆดีกว่าคะ
ก็ลองดูแล้วกันค่ะว่าการที่เพื่อนรักแฟนมากเนี่ยมันส่งผลกระทบยังไงกับเพื่อนหรือเปล่านะคะถ้าเพื่อนรักแฟนมากจนเพื่อนเริ่มรักตัวเองน้อยลงเนี่ยหมอคิดว่าในฐานะที่เราเป็นเพื่อนเขาเนี่ยเราก็ควรจะมีการตักเตือนกันหรือบอกกันนะคะเพราะว่าโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นเนี่ยบางคนเวลารักแล้วเนี่ยจะทุ่มเทกับความรักเป็นอย่างมากจนลืมที่จะรักตัวเองไปเพราะฉะนั้นคนใกล้ตัวเนี่ยก็จะถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่จะ
ครับ ครับผม อืม ครับผม
คอยช่วยเตือนเขานะคะให้เขาหันกลับมามองอะไรรอบๆด้านเรื่องอื่นๆในชีวิตบ้างนอกจากจะไปทุ่มเทกับเรื่องความรักอย่างเดียว
ฮะ ครับผม
งั้นหมอคิดว่าหลักๆก็ ลองดูว่าเขามีผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่ไปรักแฟนเยอะๆไหมนะคะ
อ๋อ
แล้วถ้ามีเนี่ยเราเองนะคะเพื่อนก็ควรจะช่วยเตือนค่ะ
ครับผมนะฮะความรักไม่มีสิ่งที่ผิดหรอกนะครับผมรักใครก็ได้แต่อย่าลืมรักตัวเองนั่นเองครับคำถามต่อไปครับน้องๆครับยกมือ อ้าวนี่โอเค เดี๋ยวเดินไปหาหน่อย นี่คือหมอโอครับนี่คือสุดหล่อประจำห้องครับคนนี้เนี่ยแบบว่าสาวๆติดตึมเลยนะฮะ
ค่ะ โอ้โห
มีปัญหาอะไร
ยาที่ทำให้แตกช้ามันใช้ได้จริงเหรอครับ
ยาที่ทำให้แตกช้าหมอโอครับ
ค่ะ
น้องเขาถามมาเนี่ยนะครับผมขอแปลเป็นภาษาของผมแล้วกัน
อ่า
ยาที่ทำให้เสร็จ หรือว่าสำเร็จความใคร่เนี่ยช้าลงมาหน่อยเนี่ยมันใช้ได้ผลจริงเหรอครับ
ช้า ค่ะ ยาที่ทำให้อวัยวะเพศแข็งตัวนานเนี่ยมันก็มีจริงนะคะแล้วก็ทำให้พออวัยวะเพศแข็งตัวได้นานขึ้นนะคะการสำเร็จความใคร่หรืออะไรก็อาจจะทำได้ยืดเวลาออกไปได้
ครับผม ฮะ ครับผม
ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคือยาพวกนี้ก็จะมีผลข้างเคียงไม่ว่าควรจะใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้นนะคะไม่ได้ควรจะเอามาใช้พร่ำเพรื่อ
ครับ อ๋อ ใช่นะครับผมโอเคนะฮะนี่คำถามเข้าใจไหมครับปกติใช้เหรอครับ
นะคะ
ไม่เคยใช้
เอาไม่เคยใช้แต่คืออยากรู้อยากลอง
ครับ
นะครับติดตาม
หมอคิดว่าสำหรับวัยรุ่นนะคะ
ครับผม
เรื่องของการสำเร็จความใคร่เร็วช้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์แล้วก็ฮอร์โมนทางเพศเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสกับมันแล้วก็อย่าเพิ่งไปหาสิ่งที่แบบไม่ได้เป็นธรรมชาติเช่นการกินยาต่างๆเนี่ยหมอคิดว่าเป็นอันตรายมากกว่าโดยเฉพาะยาที่ไม่ได้รับการรับรองนะคะ
ครับ ครับผม ใช่นะครับฝึกร่างกายให้แข็งแรงดีกว่านะฮะไม่ต้องไปทานยาอะไรมากหรอกครับ
ฝึกยังไงครับพี่แท็ก
ฝึกยังไงเหรอครับง่ายนิดเดียวครับยกโต๊ะครับยกโต๊ะนะครับผมนะครับคำถามต่อไปครับชายพี
หนูเป็นคนที่ไม่มีหน้าอกเลยค่ะแต่คุณแม่มีหน้าอกครับซีเรื่องแบบนี้ก็เกี่ยวกับพันธุกรรมหรือเปล่าคะ
พีเขาก็มีปัญหาเดียวกันก็คือแม่ขับซีแต่พีไม่มีหน้าอกใช่ไหม
ครับปัญหาอะไรครับ อ๋อเอออันนี้ใช่นะฮะหมอโอครับ
เป็นปัญหาที่เป็นกันเยอะ
เรื่องนี้ทำไงดีครับ
ก็จริงๆเรื่องของขนาดหน้าอกเนี่ยก็มีผลเรื่องของพันธุกรรมนี่ก็มีผลนะคะเพราะฉะนั้นโดยส่วนหนึ่งก็คือไม่ใช่มีผลทั้งหมดนะคะกรรมพันธุ์พันธุกรรมเนี่ยมีผลสักประมาณ 50-60% นะคะของขนาดหน้าอกเพราะฉะนั้นคนที่แม่นะคะมีหน้าอกใหญ่ก็มีโอกาสที่จะมีหน้าอกใหญ่แต่ว่าไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเสมอไปส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการรับประทานอาหารการเข้าสู่
ครับ อืม ครับผม
วัยรุ่นนะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีรูปร่างหรือมีสรีระที่ไม่เหมือนกันนะคะประเด็นก็คือ
ครับผม อืม
ความใหญ่ของหน้าอกเนี่ยมันไม่ได้บอกถึงความฉลาดของสมองเนาะ
ครับผมอ๋อ
ก็อย่าไปใส่ใจกับมันมากนะคะแล้วก็มุ่งพัฒนาตัวเองในด้าน
ครับ
อื่นๆนะคะ
ครับผม อ่า
สิ่งพวกนี้มันเป็นเรื่องภายนอกนะคะไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบมันเอามาบอกเรื่องของคุณค่าอะไรในตัวเรามาก
ฮะ ครับผม
ใส่ใจน้อยๆค่ะ
ใช่ถามหมอโอหน่อยดีกว่าครับถ้าสมมุติแบบว่าอยากจะเป็นคนที่หน้าอกใหญ่เนี่ยควรรับประทานอาหารในหมวดหมู่อะไรครับ
จริงๆเรื่องของขนาดหน้าอกเนี่ยบางทีมันไม่ได้ช่วยด้วยเรื่องแค่การรับประทานอาหารนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยตุ๊ดกระเทยเนี่ยคงกินแหลกไปละนะคะ
ครับผม โอ้โห
<laughs> อยากมีหน้าอกใหญ่
ครับผม
จริงๆก็คือแค่ทานอาหารให้ครบ5หมู่ร่างกายแข็งแรงนะคะสำหรับเด็กวัยรุ่นนะคะหรือใครที่อยากจะมีหน้าอกดูสวยเนี่ยหมอคิดว่าการใช้
ครับ
เครื่องช่วยอุปกรณ์เสริมอันนี้ก็อาจจะพอช่วยเหลือกันได้นะคะอย่างเช่นเสื้อชุดชั้นในที่จะช่วยทำให้หน้าอกดูสวยขึ้น
ครับผม อ่า ครับผม ครับ ถุงเท้ากระดาษทิชชู่
อะไรประมาณนั้นฟองน้ำล้างจาน
นะฮะถุงเท้าฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยใช่นะครับได้หมดเลย
แฟนของหนูมีนิสัยแบบผู้หญิงขี้งอนกลัวแดดเป็นตุ๊ดหรือเปล่าคะ
โอ้โห ครับอ๋อ
ค่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆบุคลิกลักษณะนิสัยการแสดงออกเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวบอกว่าใครจะเป็นตุ๊ด เป็นเกย์หรือเป็นทอมดี้นะคะ
ครับ
เรื่องอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่แต่ละคนเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกในแต่ละบุคคล
อืม
การที่ผู้ชายบางคนเขาเรียบร้อยก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องเป็นตุ๊ดการที่ผู้ชายบางคนไม่ได้เล่นกีฬาที่แบบแมนๆก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องเป็นเกย์เพราะฉะนั้น
ครับ ฮะ
เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เราวัดได้จากเรื่องแค่พฤติกรรมอย่างเดียวนะคะเพราะเราจะเห็นได้เลยว่าสังคมเนี่ยให้กรอบของความเป็นหญิงเป็นชายเนี่ยไม่เท่ากันนะคะหมอพูดง่ายๆเลยว่าเด็กผู้ชายเนี่ยโชคร้ายกรอบแคบมากเลยลองเทียบกับเด็กผู้หญิงนะคะเด็กผู้หญิงเนี่ยจะใส่กระโปรงก็ใส่ได้ใส่กางเกงก็โอเค
ครับผม อืม ครับ ได้
ขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์
เดินจับมือกันก็ได้ผู้หญิงจับมือผู้หญิงก็ได้อ่า
ดูไม่เป็นไร
ใช่ครับ
ขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์นั่งคร่อมก็ได้
ใช่
นั่งไขว่ห้างก็ได
ครับผ้ม
ผู้ชายพอนั่งไขว่ห้างปั๊บ
อ่ะอ่ะอ่ะเอ๊ะในน้ำมีปลาในบาร์มีตุ๊ด
อะไร
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงเนี่ยเล่นกีฬาได้ทุกอย่างชกมวยก็ดูเท่
ครับผม ครับผม
จะไปเล่นอะไรกีฬาแมนๆก็ดูแบบยังดูเป็นผู้หญิงแต่พอผู้ชายไปแตะกีฬาอะไรที่แบบวอลเลย์บอลปั๊บก็กลายเป็นสตรีเหล็กหรือเปล่า
โอ้
แบดมินตันก็ดู
เอ้ยดูนุ่มนิ่มไปหรือเปล่ากลัวแดด
ไม่แมน ใช่มัน จริงๆด้วยสังคมเนี่ยนะคะมันกำหนดเรื่องของบทบาททางเพศผู้หญิงผู้ชายเนี่ยไม่เท่ากัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปมองนะคะว่าการที่แปลว่าแค่แบบไม่เล่นกีฬา แปลว่าเป็นตุ๊ดแค่ขี้ใจน้อยแปลว่าเป็นผู้หญิง
นะ ครับผม
นะคะอันนี้มันไม่ถูกต้องผู้ชายก็น้อยใจได้ผู้หญิงก็น้อยใจเป็น
ฮะ ครับผม
ผู้ชายก็ร้องไห้ได้ผู้หญิงก็ร้องไห้เป็นมันจริงๆมันเป็นเรื่องของมันจริงมันมีผู้หญิงผู้ชายมันมีความเหมือนกันและมีความเท่าเทียมแต่สังคมเนี่ยไปกำหนดบทบาทเหล่านี้ให้มันไม่เท่ากัน
ครับ อืม ครับผม
เราก็เลยไปคอยมองว่าสงสัยคนนั้นจะเป็นตุ๊ดคนนี้จะเป็นกระเทยซึ่งมันคงไม่ได้วัดได้ด้วยแค่เรื่องพฤติกรรมเท่านั้น
ฮะ ครับผมใช่เลยครับหมอโอครับผู้ชายสมัยนี้ดูยากนะฮะคารมเป็นต่อนรูปหล่อเป็นผัวตุ๊ดหมด
ใช <laughs>
ใช่ไหมพี่
แน่นอน
แหม บ้าเอ้ยมาทำอย่างนี้เดี๋ยวคนเขาก็รู้หมด
หมอก็ว่างั้นเหมือนกันเหรอฮะ <laughs> อยากจะเคลียร์กันไป
อ่ะพี่ถามหน่อยดีกว่าเรามีเพื่อนเป็นตุ๊ดเยอะไหมเอาแบบถามตรงๆเลย
เยอะครับเยอะครับ
แล้วเราให้ความสำคัญกับเขายังไงดูแล take care เขายังไง
เขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอะพี่เขาเป็นเพื่อนของเราคนหนึ่งเราก็
ครับ อ่า
แล้วก็คุยกับเขาพูดกับเขาเหมือนที่เราคุยกับเพื่อนคนอื่นเขาก็ทำทุกอย่างเป็นปกติอะพี่
ครับ เยี่ยมมากนี่สมแล้วเป็นประธานเรื่องเพศนะฮะ
ค่ะดีมากเลยค่ะ อืม
นะครับคำถามต่อไปดีกว่าครับ
ผมเป็นคนอกไก่และรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้เลยผมควรทำยังไงดีครับ
อกไก่หมอโอครับเป็น
อกไก่
ค่ะ
ยังไงครับอกไก่
อกไก่
ก็คือเป็นลักษณะอกที่มันบุ๋ม เข้าไป
ข้างในเนี่ยครับผม
นะคะ ก็คือกระดูกตรงกลางของหน้าอกเราปกติมันก็จะเท่ากันกับกระดูกซี่โครงใช่ไหมคะแต่คนที่เป็นอกไก่เนี่ยก็คือจะมีการบุ๋มเว้าเข้าไปนะคะมันเลยออกมาเป็นอกแบบ
ครับผม อ๋อ ครับผมมันแล้วมันข้อเสียของมันคืออะไรครับ
คือถ้าเป็นเยอะนะคะมันก็จะทำให้เรื่องของการหายใจเนี่ย ปอดหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะทำให้เรื่องของการหายใจทำได้ไม่สะดวกนะคะนอกจากนี้อาจจะทำให้เกิดเรื่องของการคดของกระดูกสันหลังได้เนื่องจาก
ครับ อืม
มันเชื่อมต่อกันนะคะนั้นก็ดูแล้วกันค่ะว่าถ้าเป็นไม่ได้รุนแรงนะคะเป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คงจะไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ถ้าเป็นเยอะ
ครับ ครับ
นะคะก็ควรจะต้องได้รับการไปตรวจดูนะคะว่า
อืม
ตัวสมรรถภาพของปอดเนี่ยยังทำงานได้ปกติหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ โรคอกไก่นะคะก็สามารถจะรักษาได้นะคะโดยการผ่าตัด
ครับ
ในกรณีที่เป็นรุนแรง
คุณหมอมีข้อแนะนำให้กับเด็กวัยรุ่นเกี่ยวกับ AEC ประชาคมอาเซียนที่กำลังจะมาถึงอย่างไรบ้าง
อ๋อโอ้โหคำถามวิชาการก็จริงๆหมอคิดว่ามันก็เป็นโอกาสนะคะที่เด็กเราเนี่ยจะได้เหมือนกับมีการพัฒนาหลักๆเลยก็คือเด็กๆควรจะต้องเตรียมตัวในเรื่องของภาษาอังกฤษ
โห ครับ
นะคะที่เราจะได้ใช้ในการสื่อสารกับประเทศอื่นๆที่อยู่ในภูมิภาค10ประเทศนี้ได้นะคะร่วมกับการที่หมอคิดว่าเราจะได้มีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเนาะในการได้เห็นว่าแต่ละที่ในแต่ละภูมิภาคเนี่ยเด็กและเยาวชนของเขาเนี่ยทำอะไรบ้างในประเทศนะคะมีส่วนพัฒนาประเทศของเขายังไงเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องที่การที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันได้
อืม
แล้วก็ในอนาคตเมื่อวัยรุ่นโตขึ้นไปประกอบอาชีพหมอคิดว่ามันก็เป็นโอกาส
ครับผม
ที่ทำให้เราก็สามารถที่จะมีการเลือกอาชีพที่กว้างขวางมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะสมัยนี้ภาษานี้สำคัญมากๆเลยนะน้องๆมีความสามารถพิเศษนอกจากภาษาอังกฤษแล้วมีใครมีความสามารถพิเศษภาษาอื่นไหมครับ มีไหมครับ
น้องอาร์มครับน้องอาร์มครับ
น้องอาร์มไหนคนไหนน้องอาร์มไหนได้ภาษาอะไรครับส่งมาให้เพื่อนหน่อยอาร์มได้ภาษาอะไรครับ ภาษาอีสาน อันนี้ถือว่าเข้า AEC ได้เลย คือสามารถเป็นคนกับคุยกับคนประเทศลาวได้อ่ะขอหนึ่งประโยค แนะนำตัวเอง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มื้อนี้สิมา ใส่ยายให้ฟังเด้อ
อ๋อ
ขอหนึ่งประโยคบอกว่าชายพีอยู่ในใจของเรามาเสมออยู่ใน
ไอพีเจ้าอยู่ใจในใจเฮาเสมอเด้อ
อ่า
ขอให้ทุกอย่างเป็นจริงครับปรบมือครับ คำถามต่อไปครับ น้องๆในห้องครับ
ผมรับประทานอาหารเหมือนเพื่อนคนอื่นปกติ ทำไมผมถึงตัวอ้วนกว่าเพื่อนปกติครับ
ค่ะก็คือน้องๆหลายคนอาจจะประสบปัญหานะคะคือเอ๊ะก็กินเหมือนคนอื่นทำไมน้ำหนักเยอะนะคะเรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการกินอย่างเดียวนะคะมันเป็นเรื่องของการพันธุกรรมนะคะคนที่มีพ่อแม่หรือคนในครอบครัวที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยก็มีโอกาสที่จะอ้วนได้ง่าย
ครับ อืม ครับ ครับ
นอกจากนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการใช้พลังงานบางคนกินเท่าๆกันกับเราแต่ว่าใช้พลังงานเยอะกว่านะคะเขาอาจจะออกกำลังกายเยอะกว่าเนี่ยเขาก็อาจจะน้ำหนักไม่ขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็พบว่าเมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญพลังงานของร่างกายของแต่ละคนเนี่ยมีไม่เท่ากันนะคะแม้นบางคนกินอาหารไปปริมาณเท่าๆกันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เก็บกลายเป็นเหลือพลังงานที่สะสมไม่เหมือนกันเพราะว่ามันการเผาผลาญพลังงานเนี่ยมันทำไม่เหมือนกันนะคะแตกต่างกันงั้นเราก็เลยมีความแตกต่างกันในแต่ละคนค่ะ
อืม ครับผม ครับผม
การที่ตัวหนูรู้ตัวเองว่าท้องมีวิธีไหนบ้างคะ
โอ้อันนี้ปัญหาใหญ่ของวัยรุ่นเลยนะครับ
การที่จะรู้ตัวเองว่าท้องเนี่ย หลักๆก็สังเกตง่ายๆจากอันดับแรกของผู้หญิงที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือประจำเดือนก็จะขาดหายไปนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าจะบอกได้ยากเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยบางครั้งประจำเดือนก็จะมาไม่สม่ำเสมอ
ครับ ครับผม
นะคะบางทีคนบางคนก็ประจำเดือนหายไปก็ไม่ได้แปลว่าตั้งครรภ์เสมอไปนะคะบางทีความเครียดหรืออะไรก็อาจจะทำให้ประจำเดือนหายได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยวิธีการที่จะยืนยันว่าท้องแน่ๆคือการตรวจการตั้งครรภ์นะคะซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ยากนะคะก็ตรวจปัสสาวะ
ครับ ครับผม
นะคะซื้อเครื่องตรวจครรภ์ตามร้านขายยานะคะก็สามารถที่จะบอกได้นี่อาการก็จะพอบอกได้นะคะเด็กที่ประจำเดือนหายไปร่วมกับมีอาการเช่นมีคลื่นไส้อาเจียนบ่อยๆนะคะ
ครับ
แบบในละครนะคุณหมอ
รู้สึก คล้ายๆในละครแต่มันจะไม่เวอร์แบบในละครที่ได้กลิ่นอาหารแล้วแบบต้องวิ่งไป
เฮ้อเฮ้ออย่างนั้นมันไม่ขนาดนั้น
อะไรอย่างนั้น อันนั้นก็ดราม่าไป
ครับผม
บางทีมันก็เป็นแค่รู้สึกผะอืดผะอมคลื่นไส้นะคะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับได้กลิ่นอาหารแล้วต้องวิ่งเข้าห้องน้ำทุกครั้งนะคะแต่ว่า
ครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งอะมองหน้าผมแล้วก็เออเอออย่างเงี้ยคือเขาท้องหรือหน้าผมแย่ครับ
เขาเหม็นตัวพี่เปล่า
เป็นตัวพี่เหรอนะครับถามหน่อยดีกว่าวิธีการป้องกันการท้องครับ
ก็หลักๆเลยวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการไม่มีเพศสัมพันธ์
ครับผม
นะคะการไม่มีสัมพันธ์ก็เป็นวิธีการป้องกันการท้องที่ปลอดภัยที่สุดนะคะแต่ถ้าตัดสินใจมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็ควรจะต้องเป็นเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยก็คือเป็นเพศสัมพันธ์ที่มีการป้องกันนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็คือการใส่ถุงยางอนามัยนะคะแล้วก็
ฮะ อืม
การใช้ฮอร์โมนเพื่อ ยับยั้งการตั้งครรภ์
ครับ
นะคะ ก็คือการใช้ยาคุมกำเนิดนะคะ
ครับผม
แบบต่างๆค่ะ
ครับผมยาอย่างเช่นถุงยางอนามัยเนี่ยป้องกันโรคได้แล้วก็ป้องกันการท้องได้ข้างกล่องเขาเขียนว่า
ค่ะ
สวมก่อนมีเพศสัมพันธ์พอมีเพศสัมพันธ์ถอดออกนี่ผิดหรือถูกครับ
ค่ะ ก็ควรจะต้องถอดออกนะคะ <laughs> เพราะว่า <laughs> คือทุกครั้งที่เสร็จแล้วเสร็จกิจแล้วก็ควรจะต้องถอดออกนะคะ
ครับผม อ๋อก็คือระหว่างมีเพศสัมพันธ์ต้องสวมเอาไว้ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ
อ๋อโอเค
หนูรู้สึกว่าเป็นตัวตลกของห้อง โดนแกล้ง บางครั้งก็ล้อชื่อพ่อชื่อแม่ บางครั้งโดนเอาของไปซ่อน อยากรู้ว่ามันสนุกเหรอครับ
โอเคครับปัญหานี้ปัญหาใหญ่สำหรับวัยรุ่นมากเลยครับ
ก็จริงๆหมอคิดว่าเขาก็แชร์ได้ดีนะคะว่าบางครั้งเนี่ยด้วยความที่เราแบบเป็นวัยรุ่นเราก็ชอบทำอะไรที่มันสนุกสนานเฮฮาเอามันเข้าว่าแต่หลายๆครั้งเนี่ยการสนุกของเราเนี่ยมันก็ไปสร้างความทุกข์แล้วก็ความเดือดร้อนให้กับเพื่อนแล้วก็คนอื่นนะคะก็อยากจะฝากน้องๆละกันนะคะที่ชอบล้อกันแล้วก็นึกว่าเป็นเรื่องขำๆบางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องขำของเราแต่ไม่ใช่เรื่องขำของเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอคิดว่าอยากจะให้น้องๆนึกถึงใจเขาใจเราถ้าตัวเราไม่ชอบให้ใครทำอะไรกับเราก็อย่าทำกับคนอื่นนะคะสำหรับน้องที่ถูกล้ออยู่บ่อยๆนะคะ
ครับ ฮะ อืม ครับ ครับ ฮะ ครับผม ครับ
สิ่งหนึ่งหมออยากฝากไว้ก็คือว่าคนที่มาล้อเราเนี่ยเขาจะไม่สนุกเลยค่ะถ้าเราไม่เดือดร้อน
ครับผม
เขาสนุกทุกครั้งที่เห็นเราเดือดร้อนโมโห เห็นเราหงุดหงิดนะคะเพราะฉะนั้น ให้เราทำใจ สบายๆเวลาคนมาล้อเนี่ยถ้าเราขำไปด้วยหัวเราะไปด้วยเขาจะเริ่มไม่สนุกละ
ครับ ครับ
นะคะงั้นอย่าตกไปเป็นเครื่องมือของคนล้อโดยการทำตัวโกรธโวยวาย
ฮะ อืม
เวียงหรือเขาจะยิ่งสนุกใหญ่ถ้าเขาล้ออะไรที่เป็นเรื่องจริงก็ไม่ต้องโกรธเพราะมันคือเรื่องจริง
ครับผม ฮะ
ถ้าเขาล้ออะไรที่มันเป็นเรื่องไม่จริงก็ไม่ต้องโกรธเพราะมันคือเรื่องไม่จริง
ครับ ครับผม
นะคะก็ขำๆเล่นๆกันไปจะได้ไม่ต้องคนล้อจะได้ไม่สนุกแล้วก็เดี๋ยวก็เลิกล้อไปเองนะ
ฮะ
ก็อยากจะถามว่าเวลาที่เราอกหักครับคือควรจะอยู่กับเพื่อนหรืออยู่คนเดียวทำให้หายอกหักเร็วขึ้น
อ๋อค่ะ
อืมอกหักนะ
น้องอาร์มอกหักบ่อยแน่เลยใช่ไหม
เออพี่เคยอกหักอยู่สองครั้งเองในชีวิตนี้ครั้งแล้วกับครั้งเล่า
อืม
<laughs> นะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะคะที่อาจจะมีลักษณะนิสัยส่วนตัวที่ไม่เหมือนกันหลายคนเนี่ยเวลาอกหักแล้วได้พูดกับเพื่อนได้ระบายกับเพื่อนได้ปรับทุกข์กับเพื่อนแล้วเนี่ยอาการมันก็ดีขึ้นแต่หลายคนรู้สึกว่าการไปนั่งพูดนั่งเล่าเรื่องนั่งนึกถึงเรื่องเดิมๆเนี่ยมันยิ่งทำให้แย่ลงบางคนอยู่คนเดียวก็อาจจะดีขึ้นงั้นแต่ละคนเนี่ยจะมีบุคลิกลักษณะนิสัยที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าหมอแนะนำว่าอย่างนี้ค่ะอาการอกหักจะหายเร็วขึ้นเมื่อย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องเก่าน้อยลงนะคะไม่ผ่านไปสถานที่เดิมๆนะคะไม่เอาของมานั่ง
ครับ ครับ ฮะ ครับผม ครับผม
ดูนะคะไปอยู่คนเดียวแต่ว่าไปนั่งหยิบของเก่าๆมานั่งซาบซึ้งคิดถึงอดีตหวนให้ถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ยอันนี้จะยิ่งทำให้อาการอกหัก
ครับ
มันหายช้านะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่อกหักจะดีได้เร็วเนี่ยก็คือให้อยู่กับปัจจุบันเยอะๆนะคะพยายามอย่าไปเว่นเวอร์เป็นมิวสิกวิดีโอแบบว่านึกถึงอดีต
ครับผม
ชอบฟังเพลงชอบฟังเพลง
อย่างนั้น ฟังเพลงตอกย้ำตัวเองว่าฉันมันแบบเศร้าอกหักอย่างเงี้ยจะยิ่งหายช้าเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นให้นึกถึงสาเหตุที่ทำให้เราเขาต้องเลิกกันเยอะๆ
ครับผม
สุดท้ายไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามมันมาจากการที่เขารักเราไม่พอนะคะแล้วก็การที่จะเสียคนที่ไม่ได้รักเรามากพอไม่ใช่เรื่องต้องเสียใจนะลุกขึ้นเร็วๆแล้วก็
ครับผม
ก้าวเดินไปข้างหน้านะคะมีคนที่เห็นคุณค่าของเราเนี่ยรออยู่
ถามเกี่ยวกับการเลือกคณะมหาลัยอะค่ะว่าจะเลือกยังไงดี
ครับ
แล้วทำไมคุณหมอถึงเลือกเป็นแพทย์คะ
อ๋อค่ะจะเลือกคณะยังไงนะคะก็เลือกหลักๆก็คือให้ตรงกับความชอบ
อ๋อ ครับ
นะคะอาชีพที่เราชอบและอยากจะเป็นอันที่สองคือเลือกให้ตรงกับศักยภาพที่เรามีนะคะเราจะประสบความสำเร็จในอาชีพเราได้เนี่ยหลักๆคือคนเจอศักยภาพของตัวเองและทำอาชีพที่เราชอบงั้นคนหลายคนประสบความสำเร็จแต่ไม่มีความสุขเพราะไม่ได้ทำในอาชีพที่รักงั้นอยากให้น้องมองหลักๆก็คือว่ารักอะไรนะคะแล้วก็มีความสามารถอะไรแล้วก็เลือกมันอย่าตามกระแสสังคมถามว่าทำไมหมอถึงเรียนหมอใช่ไหมคะก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเห็นอาชีพนี้เรารู้สึกว่าชอบที่ได้ทำอาชีพที่มันมีความสุขทุกๆวันโดยที่ไม่ต้องรอวันเงินเดือนออก
ครับ ครับ ครับ
ชอบแบบได้การได้เห็นคนอื่นดีขึ้นจากด้วยความสามารถด้วยสิ่งที่เราทำได้เนี่ยมันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นทุกวัน
โอเควันนี้นะครับก็พอหอมปากหอมคอนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้รับความรู้เพิ่มเติมสามารถติดต่อกับหมอโอโดยตรงได้ไหมฮะ
ค่ะก็เข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะคะ www.ramachannel.tv นะคะก็มีรายการดีๆที่ให้รับชมมากมายนะคะรวมทั้งมี
ครับผม
Facebook
ครับ
Rama Channel ด้วยนะคะ
นะฮะก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะฮะไปสอบถามนะครับข้อมูลเพิ่มเติมได้แล้วกันนะฮะเอาละครับช่วงนี้นะครับขอบคุณมากๆขอเสียงปรบมือให้กับหมอโอหน่อยครับ แล้วก็ ชายพี่ ขอบคุณพี่มากนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับเพราะเราเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษของน้องๆโรงเรียนนี้นะครับในช่วง Teen Show
นี่เวลาเรียนก็อย่าหลับนะ ตื่น ไม่ใช่หลับทุกคาบนะ เสียตังค์มาแล้วนะ แล้วก็โทรศัพท์อย่ากดเยอะนะคะ เปลืองแบตเตอรี่ค่ะ ต้องมาชาร์จของโรงเรียนนะคะ เปลืองค่ะ เปลืองค่ะ
เปลืองค่ะ
ก็อยากจะพูดถึงซินดี้ฮะก็ไม่รู้วันๆมาเรียนจะทำอะไรเขียนคิ้วบ้างทาแป้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนรำคาญอะฟุ้งไปหมดเลยนะภูมิแพ้เต็มเลย ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำเพื่ออะไรฮะแค่เนี้ยฮะ
ครับก็ม.6 แล้วนะครับก็อยากให้เพื่อนแบบ ตั้งใจเรียนกันนะครับก็อยากให้จบพร้อมๆกันทุกคนแล้วก็ขอให้โชคดีกับการสอบครับ
อยากจะฝากถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ คือผมก็รู้ว่าผมมีเสน่ห์มากอ่ะ ก็อย่ามาหลงผมมากจนเกินไปจนให้ทำให้เสียการเรียนนะครับ ถึงผู้หญิงที่ชื่อว่า จอจอจานเป็นชื่อจริงอะครับ อยากจะบอกเธอแค่นี้แหละ